ตอนนี้ช่อง Slam Underz มีสมัครสมาชิกแล้วนะครับ พร้อมสิทธิพิเศษที่ไม่มากมาย กูเตยทำมูดามูดามูดา 20 บาทต่อเดือน เข้าถึงป้ายสมาชิกและป้ายอีโมจิของกูเตยติงตองไซเฟอร์ กูเตยไม่ทำมูดา 50 บาทต่อเดือน รู้ก่อนใครกับข้อมูลต่างๆในอนาคตที่ผมจะโพสต์แค่กับสมาชิกระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยมาสเตอร์ 100 บาทต่อเดือน รับไฟล์ภาพแก๊กและต่างๆ จากผมแบบคุณภาพต้นฉบับที่หาที่ไหนไม่ได้ ทุกครั้งที่มีการอัปเดต และก็กูเตย Grandmaster 300 บาทต่อเดือน รับไปเลยภาพวอลเปเปอร์โทรศัพท์สุดพิเศษทุกเดือนเฉพาะระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยในตำนาน 1,500 บาทต่อเดือน สามารถ request เกมใดก็ได้ ยกเว้นเกมออนไลน์นะ ให้ผมเล่น 1 เกมต่อเดือน เอาเปรียบทุกคนขนาดนี้จะรออะไรล่ะครับ รีบสมัครเลย เรามีของสมน้ำหน้าคุณทุกเดือน และในอนาคตที่กำลังจะตามมาอีกไม่มากมาย มาเป็นสมาชิกกูเตยกันเถอะครับ ขอให้ดาบมารแห่งยุคจงสถิตอยู่กับทุกท่าน โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน 10 อันดับปีศาจเซลล์ Gourmet จากโทริโกะกันนะฮะ เห็นขอมาเยอะผมก็เลยจะทำให้สักหน่อย แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะฮะ เหมือนเดิมผมก็ขอเกริ่นรายละเอียดก่อนว่าปีศาจเซลล์ Gourmet มันคืออะไรและมาจากไหนนะฮะ มันเกิดมาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากจะพูดถึงต้นกำเนิดนะฮะ เราต้องนอกเรื่องก่อน เพราะว่าต้นกำเนิดมันไม่ได้เกิดจากพวกเซลล์ปีศาจ Gourmet อะไรตรงๆอย่างเงี้ย ผมก็ขอนอกเรื่องไปก่อนแล้วจะวกกลับมาทีหลัง ย้อนกลับไป ก่อนที่จะเกิดบิ๊กแบงนะฮะ เมื่อ 13.7 ล้านล้านปีก่อน สมัยนั้นนะฮะ ยังดินแดนไร้จุดจบเนี่ย มันยังมีเทพเจ้ากรูเม่อยู่จำนวนมากที่กินอาหารอยู่ที่นั่นนะฮะ เอาง่ายๆก็ไอ้ดินแดนไร้จุดจบเนี่ยเป็นสถานที่ที่โจอาแล้วก็อากาเชียเนี่ยกาจะมาถ้าหากว่าสู้ชนะนะฮะ แต่พวกมันนั้นไม่ชนะไงก็เลยไม่ได้มา <laughs> เป็นงั้นไป เป็นที่ที่แบบว่าเทพเจ้าเคยอาศัยอ่ะมันก็ต้องอยากไปไหมล่ะ แล้วมันยังมีวัตถุดิบที่แบบว่ายังไม่ค้นพบมาก่อนเลยในโลกใบนี้หรือว่าที่ไหนนะฮะ ซึ่ง ไอ้ดินแดนไร้จุดจบเนี่ยพวกเทพมันกินเยอะเกินไปนะฮะ ความอยากอาหารมาเลยพองตัวจนเกิดการระเบิดกลายเป็นบิ๊กแบงเข้าใจใช่ไหมและทีนี้เนี่ยมันมีครอบครัวหนึ่งที่เป็นครอบครัวเทพเจ้ากรูเม่ ระหว่างที่กระเด็นไปด้วยแรงระเบิดเนี้ยนะฮะก็คือพยายามจะแบบรักษาวัตถุดิบของตัวเองที่แบบเป็นของโปรดอ่ะให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ซึ่งต่อมานะฮะทิศทางที่พวกเทพพวกนี้กระเด็นไปมันเกิดเป็นอีกเอกภพหนึ่งซึ่งก็เอกภพนั้นจะมีวัตถุดิบที่เทพองค์นั้นรักษาไว้ แล้วก็เอกภพนั้นนะก็จะมีสีตามเทพเจ้ากรูเม่ตนนั้นด้วย คนที่เป็นพ่อของครอบครัวเนี่ยจะเป็นสีดำคนแม่จะเป็นสีขาว ลูกชายคนโตเป็นสีแดง ลูกชายคนรองเป็นสีเขียว แล้วก็ลูกชายคนสุดท้องก็คือสีน้ำเงินนะฮะ คล้ายอะไรหรือเปล่าฮะ ถูกต้องมันเหมือนกับครอบครัวของอาคาเชียนะฮะ โทริโกะก็เลยสันนิษฐานว่างั้นอาคาเชียเนี่ยที่มีเซลล์สีดำของนีโอเนี่ยก็ต้องเป็นคนพ่อ ฟรอเซ่ก็จะมีเซลล์สีขาวเป็นคนแม่ อิจิริวเป็นพี่ชายคนโต มีสีแดง จิโร่มีเซลล์สีเขียว ซึ่งตอนแรกโทริโกะก็ไม่ค่อยมั่นใจนะฮะ แต่ว่าพอเห็นเทปเปที่เป็นหลานเนี่ยมีผมสีเขียวที่สืบทอดมา ก็พอที่จะการันตีได้ว่าจิโร่มีเซลล์สีเขียวนะฮะ ส่วนมิโดระนี้ไม่แน่ใจว่าเคยมีผมสีน้ำเงินมาก่อนหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือโทริโกะมีผมสีน้ำเงิน และที่นี่ก็จะถามว่าแล้วโทริโกะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับอาคาเชียสำหรับคนที่ไม่รู้โทริโกะแล้วก็สตาร์จุนเนี่ยเป็นลูกแท้ๆของอาคาเชียแล้วก็ฟลอเซ่นะฮะทีนี้ก็ยังจะถามต่อว่าแล้วอยู่มาได้ยังไง500 ปีโดยไม่ตาย สมัยนั้นตั้งแต่อาคาเชียยังหนุ่มเนี่ยมันก็500 ปีก่อนอย่างน้อยๆนะฮะคำตอบก็คือตอนที่โทริโกะกับสตาร์จุนเพิ่งเกิดเนี่ยฟลอเซ่ใช้มิติพิมุกหุ้มทั้งสองคนไว้ เวลาในนั้นมันเดินช้านะฮะก็เลยทำให้ผ่าน500 ปีมาได้โดยไม่ได้โตเลยแทบไม่ได้โตเลยแต่สตาร์จุนน่ะออกมาก่อนแล้วก็สตาร์จุนเนี่ยพยายามจะตามหาโทริโกะเนี่ยมาตั้งแต่แรกแล้วพยายามจะตามหาน้องชายที่หายตัวไปแต่หลังจากที่ได้กินอนาเธอร์เนี่ยสตาร์จุนก็เลยจำได้ว่าเอ้าน้องตูก็อยู่ตรงนี้มาตลอดทำไมตูไม่รู้ตัวนั่นแหละฮะแต่จริงๆแล้ว ที่โทริโกะเนี่ยมีผมสีน้ำเงินเนี่ยก็เพราะว่าไอ้ปีศาจเซลล์ Gourmet ในตัวโทริโกะตนหนึ่งเนี่ยไอ้ยักษ์น้ำเงินเนี่ย มันทำให้เป็นผมสีน้ำเงินนั่นแหละฮะแต่ก็โดยรวมก็ถือว่าเข้าเขาเพราะว่าโทริโกะก็มีสายเลือดของอาคาเชียแบบเต็มที่เลยเป็นลูกแท้ๆฮะ และกรณีของโทริโกะเนี่ยก็ถือว่าพิเศษมากนะฮะที่มีเซลล์ปีศาจ Gourmet ในตัวเนี่ยถึง3ตนยักษ์แดงโอเกอร์ แล้วก็ยักษ์น้ำเงินแล้วก็ยักษ์ขาว3ตัวนะฮะซึ่งก็แต่ละตัวเนี่ยมันก็ส่งผลทางกายภาพแก่โทริโกะนะ เพราะว่าไอความสามารถในการดมกลิ่นเนี่ย มาจากยักษ์แดง ส่วนผมสีน้ำเงินมาจากยักษ์น้ำเงินส่วนรอยแผลใต้ตา3ขีดมาจากยักษ์ขาวเข้าใจใช่ไหมฮะมันมีผลต่อกายภาพของเจ้าของอยู่ในระดับหนึ่งด้วยและทีนี้หลังจากที่แบบเกิดบิ๊กแบงเสร็จแล้วนะฮะพลังงาน Gourmet มันกระจายออกไปเกิดเป็นพวกโทรหรือว่าพวกไนโตแล้วก็พวกปีศาจความอยากอาหารขึ้นมานี่คือต้นกำเนิดก็คือหลังจากเกิดบิ๊กแบงพวกนี้ก็เกิดขึ้นมานะฮะทีนี้ พอไนโตหรือว่าพวกปีศาจความอยากอาหารตายไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นวิญญาณอาหารรอวันที่จะคืนชีพซึ่งการคืนชีพของมันเนี่ยง่ายมากสมมุติว่ามีใครสักคนเนี่ยมีเซลล์ Gourmet อยู่ในตัวนะฮะพวกมันก็จะสามารถที่จะ ไปสิงร่าง host ได้ไปสิงร่าง host คนนั้นได้นะฮะและทีนี้ถ้าหากว่า host คนนั้นน่ะกิน full course ของอาคาเชียจนครบนะฮะปีศาจเซลล์ Gourmet เนี่ยจะสามารถออกมาจากร่างเจ้าของได้เพื่อที่จะกินเจ้าของร่างหรือว่ายอมให้เจ้าของร่างได้กินนะฮะแต่ถ้าหากมันกินเจ้าของร่างเนี่ยมันก็จะคืนชีพได้สมบูรณ์ แล้วก็ถ้าหากมันตายอีกเนี่ยมันก็จะวนวัฏจักรเดิมซ้ำๆไปเรื่อยๆก็คือกลับไปเป็นวิญญาณอาหารรอ host คนใหม่เลือก host คนนั้น หรือว่าต่อให้ host คนนั้นน่ะตายก่อนที่แบบจะกิน full course ก่อนที่แบบจะทำอะไรเงี้ยมันก็แค่กลับไปใน โลกแบบวิญญาณอาหารแค่นั้นเองฮะมันเป็นเรื่องง่ายๆพวกนี้ไม่มีวันตายฮะพวกนี้ไม่มีวันตายคือเป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆ ทีนี้ ในกรณีที่ผู้ที่ไม่มีเซลล์ Gourmet ในตัวแต่อยากจะได้ความสามารถเหนือมนุษย์นี้นะฮะสามารถใช้ได้2วิธีหลักๆก็คือกินยาที่มีเซลล์ Gourmet หรือว่าฉีดเซลล์ Gourmet เข้าร่างโดยตรงเลยนะฮะผ่านหลอดฉีดยาเงี้ยวิธีแรกเนี่ยแบบค่อยๆกินเนี่ยความเสี่ยงมันจะน้อยก็คือแบบเราค่อยๆกินดูซิว่าร่างกายเราเนี่ยมันปรับเข้ากับไอเซลล์ Gourmet นี้ได้หรือเปล่าความเสี่ยงมันจะน้อยมากนะฮะแต่มันใช้เวลานานในขณะที่วิธีที่2เนี่ยฉีดตรงๆเนี่ยมันได้ผลเร็วมากคือรู้เลยว่าไอ้ร่างกายเราเนี่ยจะรับเซลล์ได้หรือเปล่าเข้ากันได้ไหมถ้าหากไม่ได้เนี่ยก็คือจะกลายเป็นตัวประหลาดเหมือนกับพวกไอ้บรรพบุรุษของพวกที่อยู่ในดินแดนอาหารที่น่าหลงไหลนะฮะแต่ร้ายที่สุดเนี่ยคือตาย <laughs> คือไม่ได้อะไรเลยคือตายฟรีอ่ะ แต่ถ้าหากสำเร็จนะฮะผู้คนคนนั้นน่ะที่ได้เซลล์ Gourmet ไปก็จะกลายเป็นผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์นะฮะมีสิทธิ์ที่แบบว่าจะเป็นผู้ถูกเลือกจาก ความอยากไอ้ความปีศาจความอยากอาหารที่อยู่ในโลกวิญญาณน่ะแบบเอ้ยไอ้นี่น่าเลือกไว้ไปสิงไอ้นี่ดีกว่าแล้วก็สิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งการทานของที่เข้ากับเซลล์ตัวเองเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ที่ทานเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะฮะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีของที่เข้ากับเซลล์ตัวเองไม่เหมือนกัน เรียกได้ว่าอันนี้ก็มันเป็น เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ ความชอบส่วนตัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือไอ้วิญญาณปิศาจเซลล์ Gourmet ของฟอร์เซ่เคยบอกโคมัสึไว้ว่าไอ้ถ้าหากว่าเจ้าของร่าง host เนี่ยกินของหรือว่า full course เนี่ยที่ตนเองเลือกเองโดยไม่ซ้ำกับคนอื่นในโลกเลยไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะโดนไอ้เซลล์ Gourmet ของตัวเองเข้าครอบงำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมไอ้ร่างของอาคาเชียเนี่ยถึงโดนนีโอครอบงำไปขนาดนั้นนั่นก็เพราะว่าไอ้อาคาเชียเนี่ยจริงๆแล้วไม่เคยกินของที่เข้ากับเซลล์ของตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะซึ่งต่างจากโทริโกะที่ตอนกินยักษ์แดงเข้าไปร่างกายไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเลยมีแต่พลังที่ up ขึ้นอย่างนั้นเป็นต้นนะฮะทีนี้ก็น่าจะเข้าใจ การทำงานของอะไรพวกนี้พอสมควรแล้วนะจากที่ผมสรุปให้ฟังเนี่ยที่จริงมันมีลึกกว่านี้แต่ผมว่าเท่านี้ทุกคนก็น่าจะเห็นภาพชัดเจนมากแล้วมันมีอีกเรื่องนึงที่ผมพยายามอยากจะพูดแต่ว่ามันเป็น plot hole อยู่ฮะผมคิดว่าไม่นำเสนอดีกว่าแต่จะขอพูดไว้นั่นก็คือสีของปิศาจเซลล์ Gourmet นะฮะตามที่ผมพูดไปมันมีหลายสีใช่ไหมอาจารย์ชิมาบุคุโระเนี่ยแกก็ไม่ค่อยอธิบายอะไรให้ชัดเจนสักเท่าไหร่ในเรื่องนี้คือถ้าหากจะให้วัดถึงความแตกต่างของสีนะฮะมันรวมถึงด้านอารมณ์แล้วก็ความสามารถด้วยยกตัวอย่างเช่นสีแดงเนี่ยมันมักจะเป็นรองสีน้ำเงินนะฮะยกตัวอย่างเช่นไอ้พวก Red Nitro เนี่ยมันจะอ่อนกว่า Blue Nitro แล้วก็ยักษ์แดงโอเกอร์เนี่ยจะอ่อนกว่ายักษ์น้ำเงินอย่างนี้เป็นต้นนะฮะจะทำให้รู้ว่าไอ้พวกมาจากตระกูลน้ำเงินเนี่ยจะเหนือกว่าสีแดงแล้วก็ไอ้พวกตระกูลน้ำเงินเนี่ยมันถือว่าเป็นพวกผู้ดีนะฮะเป็นพวก nobility อ่ะพวกขุนนางอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งให้เราสังเกตแต่เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยลงรายละเอียดสีอื่นเลยอย่างเงี้ยอย่างนีโอเนี่ยก็เป็นสีดำตัวเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้สีดำเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรมากกว่านั้นไหมสีขาวของฟอร์เซ่อย่างเงี้ยโดยเฉพาะสีเขียวของจีโร่เนี่ยคือปริศนาสุดๆแล้วเราไม่รู้อะไรเลยนะฮะเป็น plot hole อย่างมากแต่ก็ผมขอพูดไว้ให้เอาไปคิดๆดูกันแล้วกันทีนี้ผมเกริ่นอะไรมาจนหมดแล้วได้เวลามาสู่10อันดับปิศาจเซลล์ Gourmet กันบ้าง เกริ่นมาไม่รู้ตั้งแต่เท่าไหร่วะ 6-7 นาทีอะแต่ไม่เป็นไรขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการจัดอันดับนี้เป็นความคิดเห็นของผมคนเดียวนะเป็นความคิดเห็นของผมคนเดียวแล้วก็มาจากการวิเคราะห์ของผมคนเดียวด้วยดังนั้นแล้วก็คือไม่จำเป็นต้องซีเรียสนะฮะอันดับมันแท้จริงมันสามารถเปลี่ยนกันได้มาเรามาฟังกันดีกว่า เริ่มจากอันดับที่10นั่นก็คือปีศาจผมของซานี่นะฮะมันเป็นปีศาจโบราณที่สามารถกินดาวได้ทั้งดวงแล้วก็สามารถที่จะสำลอกสิ่งที่กินออกมาใช้งานได้ตามใจนึกนะฮะเหมือนกับที่มันสำลอกเอาทอมมี่ลอสออกมาช่วยสู้อย่างเงี้ยเรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่น่าสะพรึงกลัวนะฮะคือกินอะไรเข้าไปอ่ะเราก็สามารถเอาคนที่กินเนี่ยออกมาช่วยสู้ได้ปีศาจผมของซานี่นะฮะมีระยะการต่อสู้ที่ไกลและก็กว้างมากคือแบบผมยืดไปได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนั่นแหละนอกจากนี้นะฮะเส้นผมแต่ละเส้นเนี่ยมันก็จะมีปากเล็กๆไว้กินเหยื่อแล้วก็สามารถที่จะสะท้อนการโจมตีอันรุนแรงกลับไปหาอีกฝ่ายด้วยท่าพลิกตะหลิวได้นะฮะยิ่งเก่งขึ้นท่าพลิกตะหลิวก็ยิ่งรับการโจมตีได้หนักขึ้นแล้วก็สะท้อนแรงขึ้น นอกเหนือจากการต่อสู้นะฮะซานี่ก็สามารถที่จะใช้เส้นผมของตัวเองเนี่ยทำการผ่าตัดรักษาบาดแผลชั่วคราวใช้เส้นผมในการช่วยเดินทางได้อย่างรวดเร็วอย่างเช่นแบบว่าเอาผมตัวเองเนี่ยดึงตัวเองด้วยความไวสูงเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบทำให้ผมตัวเองเป็นแพเอาไว้ล่องข้ามแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็สารพัดประโยชน์โดยรวมแล้วเป็นความสามารถที่ประยุกต์ใช้ได้หลากหลายขึ้นอยู่กับไอเดียเลยนะฮะแต่ถ้าว่ามันมีจุดอ่อนร้ายแรงอยู่จุดหนึ่งนะฮะเป็นจุดอ่อนที่ผมเกลียดที่สุดด้วยเส้นผมของซานี่อ่ะมันมีเส้นประสาทฮะคือโดนตัดผมแล้วมันรู้สึกเจ็บนะอย่างเช่นแบบโดนตัดไปเส้นหนึ่งเงี้ยสำหรับซานี่เนี่ยมันคือดูเหมือนโดนถอนฟันไปซี่หนึ่งเลย <laughs> แล้วทีนี้ลองคิดภาพนะฮะว่าถ้าโดนตัดแบบชับชับชับแบบหมดหัวจนล้านเนี่ย ช็อกตายได้นะฮะความเจ็บปวดระดับนั้นเนี่ยทำคนธรรมดาช็อกตายได้ <laughs> โดนเล่นจนหัวล้านนี่ผมไม่อยากจะคิดเลยโอ้โหแบบเป็นข้อเสียที่แบบว่าฟังแล้วเนี่ยให้อันดับ10ไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมลองคิดภาพว่าถ้าหากผมได้เซลล์ปีศาจของซานี่เนี่ยผมคงจะหวงผมตัวเองมากอ่ะโดนตัดเส้นหนึ่งเดี๋ยวเหมือนโดนถอนฟันเนี่ยไม่เอานะทีนี้ อันดับที่9ปีศาจพิษของโคโคะนะฮะปีศาจโบราณอีกตนหนึ่งที่สามารถใช้พิษเนี่ยนอกจากเอาไว้ฆ่าเหยื่อแบบให้ตายได้แล้วก็สามารถใช้พิษเนี้ยควบคุมเหยื่อให้มาเป็นทาสเพื่อพิชิตเอกภพได้ปีศาจพิษของโคโคะนะถือว่าเป็นตัวอันตรายมากเลยนะผมลองคิดภาพว่าถ้าหากโคโคะเนี่ยแปรพักนะฮะแบบเป็นศัตรูเงี้ยกับพวกโทริโกะผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในศัตรูที่รับมือยากมากๆแน่ๆเพราะว่าพิษของโคโคะเนี่ยมันมีหลากหลายนะฮะมันไม่ได้มีแต่ของเหลวนะมันสามารถมาในรูปแบบของหมอกควันแบบสูดเข้าไปเนี่ยก็ลงไปนอนล้มกองได้ ลองคิดภาพดูมันน่ากลัวนะแบบแอบลอบฆ่าคนเนี่ยสบายเลยนอกจากความสามารถในการต่อสู้ด้วยพิษแล้วนะฮะโคโคะเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างตุ๊กตาพิษที่มีชีวิตแบบใช้เป็นตัวแทนหรือตัวล่อเพื่อตบตาปั่นป่วนอีกฝ่ายได้รวมถึงความสามารถในการอ่านคลื่นแม่เหล็กแล้วก็ทำนายอนาคตของโคโคะเนี่ยสามารถหลบเลี่ยงชะตากรรมถึงฆาตได้หลายครั้งเลยนะฮะสมมติว่ารู้ว่าตัวเองจะตายเนี่ยพยายามหลบเลี่ยงได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ความน่ากลัวของโคโค่เนี่ยไม่ใช่เรื่องแบบพละกำลังเหมือนกับจตุรเทพที่เหลือนะฮะแต่เป็นเรื่องความฉลาดและก็แยบยล คือแบบปีศาจเซลล์ Gourmet ของโคโค่เนี่ยมันก็ไม่ได้ดูบ้าพลังเหมือนกับ3คนที่เหลืออยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าหากว่าจะเน้นฆ่าแบบแยบยลเนี่ยไม่มีใครในจตุรเทพเนี่ยเทียบโคโค่ได้อีกแล้วผมบอกเลย ต่อมาก็จะเป็น ปิศาจเซลล์ Gourmet ลายที่8นั่นก็คือยักษ์แดงโอเกอร์ของโทริโกะนะฮะเป็นยักษ์ผู้รักสงบแล้วก็สุขุมนะแต่หากมันโกรธขึ้นมามันก็น่ากลัวอย่างมากมันมีจุดเด่นที่การดมกลิ่นที่ดีเลิศแต่เรียกได้ว่า มันแบบค่อนข้างที่จะไม่หลากหลายนะถ้าหากผมพูดตามตรงแต่หากเทียบกับไอ้สามจตุรเทพที่เหลือมันแบบมีแต่ดมกลิ่นอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบความสามารถปลดล็อกมาเนี่ยผมต้องคิดภาพใหม่นะตอนที่โทริโกะเก่งพอเนี่ยความสามารถดมกลิ่นเนี่ยถึงขนาดสามารถที่จะดมย้อนกลับไปยังอดีตอันห่างไกลได้ว่าใครเคยอยู่ที่นี่มาก่อนบ้างนะฮะยกตัวอย่างเช่นแบบผมเคยอยู่ตรงจุดนี้เมื่อหมื่นปีก่อนนะฮะหมื่นปีผ่านไปโทริโกะมาตรงจุดนี้แล้วลองดมดูอ๋อผมเนี่ย Slam Underz เคยอยู่จุดนี้เมื่อหมื่นปีก่อนสามารถแบบวิเคราะห์ได้เลยว่าธรรมชาติในตอนนั้นน่ะมีอะไรบ้างด้วยการแค่ดมกลิ่นครั้งเดียว คือตอนแรกผมคิดว่ามันไม่โกงนะจนกระทั่งแบบว่าความสามารถของโทริโกะเนี่ยมัน unlock ไปอีกขั้นเนี่ยโกงว่ะเอาเป็นสายนักสืบเนี่ยยังได้เลยเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่โอเกอร์นะฮะแม้ว่าจะไม่ได้แกร่งเท่าไอ้ยักษ์น้ำเงินหรือว่ายักษ์ขาวในตัวโทริโกะนะแต่ผมมองว่ามันเป็นยักษ์ที่เสถียรที่สุดในการใช้งานในร่างโทริโกะและคือยักษ์แดงมันใช้ง่ายที่สุดฮะมันเป็นเซลล์ปีศาจที่สนิทกับโทริโกะที่สุดด้วยตั้งแต่เริ่มเรื่องมายันจบเรื่องเลยคือแบบเคยคุยกันก็บ่อยควบคุมก็ง่ายไอ้2ตัวที่เหลือนี่คือโอ้โหจะควบคุมก็ยากคุยก็ยากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เวลาโทริโกะเจอปัญหาเนี่ยไอ้ยักษ์แดงเนี่ยก็มักจะออกมาช่วยเสมอแหละ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยยอมให้โทริโกะกินนะฮะคือยอมสละชีพให้โทริโกะเนี่ยเป็นฝ่ายกินเลยแสดงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์ระหว่างโอเกอร์และก็โทริโกะนะฮะแม้ว่าความสามารถของโอเกอร์เนี่ยจะเรียกได้ว่า สู้แบบเซลล์ปีศาจตัวอื่นนะไม่ค่อยได้นะในเรื่องมันต้องยอมรับว่า ถ้าเทียบกับเซลล์น้ำเงินกับเซลล์ขาวเนี่ยอ่อนมากแต่มันเหมือนกับเพื่อนนะฮะเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ที่สุดของโทริโกะและก็ถือว่าดีอยู่นะฮะดีอยู่ต่อมาก็จะเป็นเซลล์ปีศาจลายที่7ปีศาจเสียงของซีบรามันคือจอมทำลายล้างดวงดาวนะคือแค่ตะโกนเนี่ยดาวก็แตกแล้วแล้วมันยังมีพละกำลังมหาศาลด้วยถ้าหากว่าวัดจากแคลอรี่ของซีบราที่สามารถจุได้ในร่างแล้วก็จากที่โทริโกะยอมรับว่าถ้าเรื่องพละกำลังเนี่ยซีบราเนี่ยคือมากที่สุดในจตุรเทพนะฮะนั่นก็หมายความว่าพละกำลังของมันเนี่ยต้องมากกว่ายักษ์แดงนะฮะในด้านกายภาพนะแต่จุดเด่นของมันก็ไม่ใช่กำลังอยู่แล้วมันคือเสียง ที่สามารถใช้ได้ทั้งการต่อสู้แล้วก็สนับสนุนด้วย ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงเนี่ยเสริมความไวในการเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วในการโจมตี บาเรียเสียงที่เอาไว้เป็นเกราะป้องกัน เสียงที่มีความคมจนสามารถผ่าศัตรูเหมือนใบมีดได้ หรือแม้แต่ความสามารถหูผีของซีบราที่แบบว่าแทบจะได้ยินคนทั้งโลกอยู่แล้วในช่วงหลังๆอ่ะ <laughs> คือสมัยก่อนเนี่ยก็คือแบบได้ยินหลายกิโลเมตรแล้วนะฮะ โดยที่แบบว่ารู้นะว่าใครนินทาตู ผมว่าความสามารถหลังๆของซีบราเนี่ยผมว่าการจะได้ยินคนทั้งโลกคุยกันเนี่ยมันไม่แปลกแล้วนะฮะ จึงทำให้ซีบราเนี่ยสามารถที่จะเป็นสายดักฟังได้ไม่ยากเลย เวลาจะหลงทางเนี่ยก็สามารถใช้เสียงเนี่ยกางแผนที่ด้วย Echo Location นะฮะ ไม่มีวันหลงแน่นอนใช้เสียงเป็นแผนที่ได้ ถือว่าเป็นปิศาจเซลล์Gourmetที่แบบไปสุดทุกทางนะฮะ ถ้าหากลองคิดดูดีๆ ทั้งบูแล้วก็บุญเนี่ย แต่ข้อเสียอย่างใหญ่หลวงของมันมันมีอยู่ฮะ นั่นก็คือถ้าใช้เสียงมากไปคอจะแหบ ช่วงหมดเสียงทีไรเนี่ยก็คือซีบ้าจะใช้ท่าตัวเองส่วนใหญ่ไม่ได้เลยก็คือต้องพึ่งแต่แรงกายฮะ ถือว่าเป็นจุดอ่อนร้ายแรงที่สำคัญมากก็คือห้ามใช้เสียงมากเกินไป ไม่งั้นจะคอแห้งเสียงแหบใช้เสียงไม่ได้นะฮะ ทีนี้ ก็จะเป็นปิศาจเซลล์Gourmetอันดับที่ 6 นะฮะ ปีศาจตาเดียวของสตาร์จุน เป็นปีศาจของสตาร์จุนที่มอบความสามารถตาที่ 3 แล้วก็น่าจะรวมถึงความสามารถในการควบคุมเพลิงให้กับสตาร์จุนด้วยนะฮะ ความสามารถในการควบคุมเพลิงเนี่ยผมมองว่ามันงันๆนะเป็นเรื่องรองไปเลย แต่ไอความสามารถตาที่3เนี่ยมันอีกเรื่องฮะ เพราะว่าด้วยการสร้างชั้นมิติพิมุกบางๆขึ้นมาหลายๆชั้นเนี่ย มันจะทำให้ตาที่ 3 ของสตาร์จุนเนี่ยสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวของอีกฝ่าย แบบเห็นอนาคตได้อะ เอาสรุปง่ายๆเลยนะฮะสตาร์จุนน่ะสามารถมองเห็นอนาคตได้ ถึงขนาดที่แบบว่า ย้อนกลับไปมองดวงดาวที่เคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานานแล้วได้ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะก็คือทางวิทยาศาสตร์ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นจากดวงดาวไกลๆอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ในอดีตก่อนที่แบบภาพมันจะส่งมาถึงโลกเรานะฮะแต่สตาร์จุนเนี่ยสามารถที่จะใช้ตาที่ 3 จับตาดูปัจจุบันของดาวดวงนั้นได้เลย โดยที่มองล่วงหน้าก่อนภาพได้ เอาง่ายๆก็เหมือนกับบุรุษผู้มองเห็นอนาคตนะฮะการต่อกรกับสตาร์จุนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ถึงความสามารถนี้มันจะโกงอย่างไรนะฮะมันก็แพ้ให้กับโชคแห่งอาหารของโจอาอยู่ดี เรียกได้ว่าเก่งแค่ไหนก็แพ้โชคอะ luck นี่แหละสำคัญที่สุด ต่อมาก็จะเป็นอันดับที่ 5 นะฮะ ปิศาจเซลล์Gourmetของโจอา โดยส่วนตัวผมมองว่าโจอาเนี่ยจริงๆที่สามารถชนะสตาร์จุนได้เนี่ยก็เพราะว่าโชคแห่งอาหารล้วนๆเลยนะฮะเพราะว่าตอนที่โจอาสู้กับโคโคซานี่แล้วก็ซีบราเนี่ยเจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าถ้าหากว่าไม่มีโชคแห่งอาหารเนี่ยตัวเขาเองก็แย่เหมือนกัน แต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือสตาร์จุนน่ะเหนือกว่าทั้ง 3 คนที่กล่าวมานะฮะก็คงจะสามารถเอาชนะโจอาได้แหละถ้าหากว่าโจอาไม่มีโชคนะฮะแต่เพราะคำว่าโชคคำเดียวนี่แหละสตาร์จุนเลยเนี่ยต้องไปจูบพื้นเลยแบบโอ้โหจูบพื้นดีกว่าโชคอะไรมันจะดีขนาดนั้นตีไปกี่ทีก็ไม่โดนเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยผมไม่อยากให้โจอาเนี่ยมาถึงอันดับ 5 หรอกฮะที่จริงอะควรจะให้อันดับบ๊วยๆเลย แต่ มันปฏิเสธไม่ได้โจอามันเป็นคนเจ้าเล่ห์ฮะลองสังเกตนะคือแม่งเจ้าเล่ห์เพทุบายมากชอบเล่นรอบกัด แต่มันก็นี่แหละไอ้จุดเนี้ยมันมาทดแทนฝีมือที่ขาดไปได้จึงมาถึงอันดับ5รวมถึงโชคแห่งอาหารด้วยมันเลยเป็นตัวละครที่น่าหมั่นไส้แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างที่จะเอาลงยากจริงๆนะฮะซึ่งไอปีศาจเซลล์ Gourmet ของโจอาเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าจะถนัดการใช้มีดนะฮะการใช้มีดนี่คือเก่งกาจมากการใช้มีดการต่อสู้เนี่ยอาจจะเหนือกว่าเซซึโนะเลยด้วยซ้ำนะเป็นไปได้เป็นไปได้ ทีนี้ก็จะเป็น อันดับที่ 4 ปีศาจน้ำเงินของโทริโกะนะฮะหรือว่ายักษ์น้ำเงินนั่นแหละเซลล์ปีศาจ Gourmet อีกตนหนึ่งของโทริโกะ ซึ่งก็เรียกว่า มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมน้ำเงินถ้าหากว่ามันออกไปจากร่างนะฮะชั่วคราวเนี่ยผมของโทริโกะจะกลับมาเป็นสีดำนะยักษ์น้ำเงินเนี่ยมีพลังมหาศาลกว่ายักษ์แดงแต่แลกมากับความไม่เสถียรเลยไม่เสถียรในการควบคุมนะฮะมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้และเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งหากโทริโกะเนี่ยสามารถใช้พลังของมันได้เต็มที่นะฮะตอนนั้นนั่นก็คือเก่งกว่า8ราชันแน่ๆล่ะเพราะว่ามันโหดมาก มันสามารถที่จะใช้ท่าของโทริโกะได้ทุกท่านะฮะแต่จะเป็นเวอร์ชัน Devil อย่างเช่นไอ้ Devil Frog นะฮะก็คือส้อมปีศาจซึ่งจะเป็นส้อมเวอร์ชันที่รุนแรงกว่าที่โทริโกะใช้เองมากๆเลย ทีนี้ก็จะเป็น อันดับที่ 3 ปีศาจเซลล์ Gourmet ของมิโดระนะฮะมันมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับเต่าแต่ว่าตัวเนี่ยยังเป็นมนุษย์ล่ำๆเหมือนพี่โตอยู่ ก็ มันจะออกมาเฉพาะตอนปล่อยอุกกาบาตเครื่องเทศนะฮะเวลาปกติเนี่ยมิโดระเนี่ยไม่ได้เรียก summon มันออกมาเลยทำให้เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอความสามารถแต่ละอย่างของมิโดระอย่างลิ้นเนี่ยไอลิ้นหิวโหยเซลล์กระจกเงารวมถึงความสามารถในการเลียนแบบของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากเซลล์ปีศาจ Gourmet หรือเปล่าเราไม่รู้นะฮะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต่อให้เป็นมิโดระเพียวๆเนี่ยเขาก็เก่งมากอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่มีวิวัฒนาการได้รวดเร็วสุดๆเลยหลังจากที่ได้กิน full course ของอาคาเชียไปเพียงแค่5ชิ้นนะฮะ ก็สามารถที่จะสู้ได้สูสีกับนีโออาคาเชียได้หากกินครบเนี่ยผมว่าไม่ต้องถึงมือโทริโกะหรอกเปลี่ยนเรื่องเป็น มิโดระเลย <laughs> มิโดระนักล่าอาหารเงี้ยเปลี่ยนเรื่องได้เลยถ้ากินครบนะฮะเสียดายบทให้กินแค่5ชิ้นนะไม่งั้นแล้วก็คงสนุกน่าดู ต่อมาก็จะเป็น อันดับที่2นะฮะนั่นก็คือนีโอเซล Gourmet ของอาคาเชียแล้วก็เป็นเซลล์สีดำด้วยนะฮะตามจริงเนี่ยนีโอมันไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะมันเคยเป็นปีศาจเซลล์ Gourmet ที่อ่อนแอมากๆอ่อนแอจนขนาดไนโตไม่สนใจแล้วก็ทิ้งไว้บนดาวดวงหนึ่งอ่ะลองคิดดูดิแต่เพราะว่าแบบนั้นแหละถือว่าเป็นการตัดสินใจที่พลาดมากหลังจากที่มันเป็นอิสระแล้วนะฮะมันก็เที่ยวกินทุกสิ่งทุกอย่างไปเรื่อยเลยจนมันเก่งขึ้นเรื่อยๆและวิธีกินของมันไม่ใช่วิธีกินที่ธรรมดานะฮะมันจะชอบทำให้เหยื่อเนี่ยกลัวสุดขีดก่อนแล้วก็ค่อยกินด้วยสารพัดวิธีที่จะทำให้เหยื่อนั้นแบบขี้หดตดหายนะฮะเพราะว่ามันบอกว่ารสชาติที่มันชอบที่สุดก็คือความกลัวแล้วก็ความสิ้นหวังยิ่งกลัวยิ่งสิ้นหวังยิ่งอร่อยนะฮะจนมันกินจักรวาลสีน้ำเงินเนี่ยเกือบหมดเลยนะ <laughs> ทำให้เป็นปัญหาของพวกบูไนโตมาก แล้วก็อยู่ๆนะฮะในจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็หายไปดื้อๆซึ่งผมเดาว่าที่มันหายไปดื้อๆเนี่ยเพราะว่าโดนดอนสไลม์ฆ่าตาย <laughs> มีความเป็นไปได้เพราะว่าทั้งสองคนนี้เคยเจอกันในอดีตมาแล้ว และตอนนั้นดอนสไลม์ชนะด้วยนะฮะก็อาจจะเป็นจังหวะนั่นแหละที่มันหายไปช่วงหนึ่งความสามารถที่น่ากลัวของนีโอเนี่ยก็คือการกินเซลล์ Gourmet ของอีกฝ่ายได้ โดยไม่มีการคำนึงถึงความเสี่ยงเลย เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยถ้าหากเซลล์ Gourmet อย่างเช่นปีศาจเซลล์ Gourmet เนี่ยจะกินกันเองนะฮะหากไปกินคนที่เก่งกว่าไอ้คนที่อ่อนกว่าที่กินเข้าไปตัวจะระเบิดเลยนะฮะเพราะว่ารับไม่ได้ร่างกายรับไม่ได้จริงๆ แต่สำหรับนีโอไม่มีปัญหาฮะสามารถกินอะไรก็ได้ เรียกได้ว่ามันกินได้ทุกอย่างเลย เป็นกระเพาะที่น่าสะพรึงกลัวมาก และสิ่งที่ถูกกินเนี่ยจะไม่สามารถคืนชีพได้นะฮะเว้นแต่ว่ามันจะอ้วกออกมา ยกตัวอย่างเช่นปกติแล้วเนี่ยตามที่ผมเล่าไปตอนต้นเรื่องจำได้ใช่ไหมว่า เซลล์ Gourmet หรือว่าพวกเซลล์ปีศาจอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ตายมันจะกลับมาคืนชีพใหม่ได้เรื่อยๆ แต่สำหรับการโดนนีโอกินเนี่ยไม่ใช่นะฮะจะไม่สามารถกลับมาคืนชีพได้เว้นแต่ว่านีโอเนี่ยจะแบบสำรอกออกมาก่อนแบบสำรอกออกมาให้แบบไปเกิดใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าหากยังอยู่ในท้องของนีโอเนี่ยก็คือออกมาไม่ได้นะฮะ เรียกได้ว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่แบบมีความสามารถที่ unique มาก แล้วก็ความสามารถในการต่อสู้ของมันเนี่ยเรียกได้ว่าหาคนสู้ด้วยกับมันยากนะฮะเพราะว่าตัวมันเพียวๆเนี่ยมีระดับความยากถึง 22,000 อยู่แล้วนะฮะทำเอา8ราชันเนี่ยกลายเป็นตัวกีกี้ไปเลย แต่มันก็มีจุดอ่อนนะฮะถ้าหากว่าความกลัวความสิ้นหวังเนี่ยคือรสชาติที่มันชอบนะฮะความโกรธความพิโรธเนี่ยก็คือรสชาติที่ตรงกันข้ามมันเป็นรสชาติที่นีโอเนี่ยไม่ชอบ มันบอกว่ารสชาติเนี่ยเหมือนทานขี้ดีๆดีแหละ ใครจะไปชอบทานขี้ฮะแล้วยิ่งเราแบบเราโจมตีแบบกระหน่ำด้วยความรู้สึกโกรธแบบ เต็มที่กับนีโอเนี่ยมันจะรับไม่ไหวฮะเป็นวิธีสู้กับนีโอที่ดีที่สุดแล้ว คือแบบจริงๆเนี่ยโทริโกะยังบอกเลยว่าแค่ความโกรธของมิโดระคนเดียวเนี่ยก็เล่นเอานีโอเนี่ยเกือบจะไปสบายแล้ว <laughs> ถ้ามีมิโดระอีกสัก2คนเนี่ยโอ้โหผมว่าเรื่องนี้ก็นั่นแหละเปลี่ยนชื่อเป็นมิโดระเลยมิโดระนักล่าอาหารนะทีนี้ เราก็จะมาถึงอันดับที่1กันแล้ว นั่นก็คือ ดอนสลามฮะเซลล์ปีศาจ Gourmet ของอีจิริวผู้ที่เคยครองเอกภพมาก่อน และก็เคยปราบนีโอในอดีตมาแล้วได้ด้วย ภายหลังนะฮะดันไปเลือกอีจิริวเป็น host ไม่รู้ว่าเลือกถูกหรือเปล่าแม่งกินแต่ถั่ว <laughs> แต่ไม่เคยใช้พลังของตูเลยแม้แต่สักครั้งเดียว ดอนสลามนะฮะเรียกได้ว่าเป็นภัยพิบัติที่มีชีวิตเลย สามารถที่จะเรียกอุกาบาตมายังโลกเพื่อโจมตี หรือแม้กระทั่งสร้างซูเปอร์โนวาได้ไอซูเปอร์โนวาเนี่ยถ้าหากแกตั้งใจจะสร้างจริงๆนะฮะอาจจะเล่นเอาเอกภพหนึ่งเนี่ยหายไปจาก map เลยเอกภพหนึ่งเนี่ยหายไปเลย น่าเสียดายที่แบบตั้งแต่อยู่กับอีจิริวมาเนี่ยคือได้กินแต่ถั่วฮะไม่งั้นแล้วก็เราคงจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของดอนสลามแน่นอน และก็นอกเหนือจากนี้นะฮะดอนสลามเนี่ยถือว่าเป็นเซลล์ Gourmet เซลล์ปีศาจ Gourmet ที่แบบดูเหมือนว่าจะรักและก็ห่วงใยเจ้าของร่างแบบยักษ์แดงของโทริโกะเลยนะฮะคือแบบว่าถือว่าอีจิริวโชคดีมากที่ได้ลุงดอนเนี่ยมาเป็นเซลล์ปีศาจนะฮะเสียดายที่แม่งไม่รู้จักใช้ <laughs> ไม่งั้นแล้วก็เรื่องคงจะสนุกกว่านี้ ยังไม่หมด ต่อมาก็จะเป็นอันดับลูก GM นะฮะ นั่นก็คือปีศาจขาว ให้อันดับหนึ่งไม่ได้ฮะไอเนี่ยมันต้องลูก GM เท่านั้น ปีศาจขาวเนี่ยจริงๆคือเซลล์ปีศาจ Gourmet ดั้งเดิมของโทริโกะนะฮะหรือเอาง่ายๆก็คือทุกคนเข้าใจผิดว่าโอเกอร์แดงหรือว่ายักษ์แดงเนี่ยเป็นเซลล์ดั้งเดิมก็คือน่าจะเป็นของโทริโกะตั้งแต่ต้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะปีศาจขาวจริงๆแล้วคือเซลล์ดั้งเดิมของโทริโกะเลย ถ้าหากว่าความสามารถเนี่ยไม่สูสีกับดอนสลามก็ต้องเหนือกว่าแน่นอนฮะอาจจะเหนือกว่าแน่นอนด้วยซ้ำเลย เนื่องจากว่าปีศาจขาวนั้นสามารถที่จะกำจัดนีโอได้แบบไม่เปลืองแรงด้วยการใช้แค่นิ้วเดียวเนี่ยแค่นิ้วเดียวเนี่ยจิ้มนีโอเนี่ยจิ้มแล้วตายเลย นั่นหมายความว่านีโออาคาเชียที่ความยาก 30,000 เนี่ยเหมือนเป็นขนมไว้ให้พี่ขาวเนี่ยเคี้ยวเล่นนะฮะแถมแบบออกมาตอนเดียวหลังจากนั้นก็คือเรื่องมันจะจบแล้ว ปล่อยให้เราแบบค้างคาทิ้งไว้ในใจเล่นๆว่าตกลงพี่แกถ้าเอาจริงเนี่ยจะโหดขนาดไหนวะปีศาจขาวนะฮะมีนิสัยที่แบบโคตรชิลเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าจะชอบโทริโกะพอสมควรนะฮะโดยที่แบบตอนที่โทริโกะเนี่ยพนมมือจะขอบคุณอาหารทุกครั้งก่อนทานเงี้ยก็แบบชอบเห็นท่านี้ของโทริโกะมากแบบถึงขนาดแบบขอให้โทริโกะเนี่ยทำก่อนที่จะจิ้มนีโอทิ้งไปด้วยนะฮะปีศาจขาวของโทริโกะเนี่ยเรียกได้ว่าควบคุมยากที่สุดแล้ว เพราะว่าแม้กระทั่งแบบตอนทาน full course ของอาคาเชียเกือบจะหมดยกเว้นก๊อตกับเซนเตอร์ซึ่งตอนนั้นน่ะโทริโกะเนี่ยสามารถที่จะเรียกยักษ์แดงกับยักษ์น้ำเงินออกมาช่วยสู้พร้อมกันได้แล้วนะฮะแต่ไม่สามารถที่จะเรียกพี่ขาวเนี่ยออกมาได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว และก็หลังจากกิน full course ของอาคาเชียจนหมดแล้วนะฮะรวมถึงกินยักษ์แดงที่สละตัวเองให้กินด้วยโทริโกะเนี่ยก็มีความสามารถที่จะเรียกพี่ขาวเนี่ยออกมาได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นจริงๆฮะคือเรียกนานไม่ได้สงสัยค่าตัวจะแพงออกน้อยแต่ว่าออกจนเป็นตำนานฮะไอ้ลูก GM คนนี้อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าหากมีภาคต่อเนี่ยมันจะโหดขนาดไหน ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ 10 อันดับเซลล์ปีศาจ Gourmet จากเรื่องโทริโกะเป็นยังไงกันบ้างฮะถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์อะไรไว้บ้างก็ได้นะถือว่าเป็นสีสันเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ